ไปอีกหน่อยค่ะนะ
ไม่ทราบ
อะไรคะคุณลุงคะ
ยังสงสัยอยู่
สงสัยยังสงสัยอยู่นะไม่สงสัยแล้วเลิกแล้ว
ยังสงสัย ไม่ได้สงสัยเรื่องแม่ชี
ค่ะไม่สงสัยเรื่องแม่ชี
แต่สงสัยว่า เมื่อได้รู้จริงๆแล้วเนี่ยถึงจะสามารถตัดได้
ค่ะเมื่อรู้ความจริงแล้วจะละได้
ถึงต้อง จะละได้ อันนี้แม้แต่ตัวท่าน พระพุทธเจ้าเอง
ไม่ค่ะเป็นอริยสาวกได้ด้วยค่ะเป็นพระโสดาบันเป็นต้นไป
ไม่พูดถึงว่าที่เราทราบที่ประวัติของพระพุทธเจ้าท่าน ได้มา แต่งงานแล้วแล้วก็มีบุตรแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อพระพุทธเจ้าก่อนตอนที่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะใช่ไหมคะ
ครับก่อน ครับ
และท่านก็มีเหมือนกันตัวตัณหาราคะที่มันตามผูกและพันเอาไว้ไงฮะ
ครับ ครับ
ลุกทุกภพทุกชาติอ่ะ
ครับ
จริงๆแล้วพระพุทธเจ้าเนี่ยตอนที่เป็นพระโพธิสัตว์ตอนที่เป็น สมัยอยู่สมัยพระสุเมธดาบสนะคะตอนนั้นในสมัยขององค์พระสัมมา ทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าจำได้ไหมคะ จริงๆแล้วอ่ะท่านน่ะไม่ได้ปรารถนามีครอบครัวเลยนะคะ นึกให้ดีนะท่านไม่ได้ชาตินั้นน่ะท่านทำฌานนะท่านเป็นนักบวชนะ ท่านเป็นฤาษีเป็นนักบวชใช่ไหมคุณชัยได้อ่านบ้างไหมนะพระสุเมธดาบสอ่ะนะท่านเป็นฤาษีแล้วท่านปฏิบัติจนได้ฌานสมาบัติ9สมาบัติ8 9อะนะแล้วท่านเหาะได้ แล้วมีอยู่วันนั้นเนี่ยท่านก็เหาะเข้ามาแล้วท่านเห็นชาวเมืองเขากำลังทำถนนหนทางกันแต่ท่านไม่รู้หรอกว่าทำอะไรนะจริงๆแล้วอ่ะ พอก็ลงมาพอลงมาแล้วก็มาเจอชาวบ้านก็ถามว่าท่านกำลังทำอะไรกัน ชาวบ้านก็ตอบว่าเดี๋ยวจะมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมกับพระสาวกจะเสด็จผ่านตรงนี้ พวกเราก็เลยจะต้อง <coughs> ทำทางกันเพื่อถวาย สุเมธดาบสรู้อย่างนั้นแล้วไม่รีรอเลยค่ะท่านเป็นอสังขาริกมาตลอดเลยนะคะ ท่านบอกว่ามีที่ตรงไหนบ้างที่จะให้เราได้ทำ นะท่านเราจะทำถวายพระพุทธเจ้าเหมือนกัน ชาวบ้านก็บอกมีอยู่ตรงนั้นแหละตรงนั้นยังไม่มีใครทำเลยตรงนั้นเป็นแอ่งมันมีแอ่งน้ำมันเป็นคลำค่ะมันเป็นที่สกปรกชาวบ้านยังไม่ได้ไปทำ สุเมธดาบสก็บอกว่างั้นจะทำตรงนี้ก็แล้วกัน สุเมธดาบสเป็นคนมีฤทธิ์นะคะจะใช้ฤทธิ์ทำให้มันเตียนก็ได้นะแต่ท่านไม่ทำ ท่านใช้แรงกายของท่านในการ ทำอยู่ในขณะที่ทำอยู่นั้นทำไม่เสร็จค่ะพระพุทธเจ้าเสด็จมากันพร้อมกับพระสาวก เมื่อมาพร้อมกันแล้วสุเมธดาบสก็บอกว่าไม่ทันแล้วก็เลย นอนราบเอาตัวเองเป็นสะพานตรงที่มันมีน้ำขังไว้อะค่ะตรงที่สกปรกอะทำไม่ทัน ก็น้อมถวายให้พระพุทธเจ้าพร้อมพระสาวกเดินผ่าน ก็เดินผ่านจริงๆนะคะแต่ท่านไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าอำนาจของฤทธิ์ของพระพุทธเจ้าและพระสาวกเนี่ยไม่ทำให้ท่านไม่ทำให้พระสุเมธดาบส มีอันตราย ในขณะที่ทำอย่างนั้นนี่ถ้าพระสุเมธดาบสท่าน จะอธิษฐานว่าท่านจะ เป็นพระอรหันต์ตอนนั้น ก็เป็นได้เลยแต่ท่านเป็นไม่ได้เพราะว่าท่านปรารถนา เป็นพุทธภูมิ ก็คือปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า เมื่อเป็นปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว มรรคจิตที่เป็นอรหัตตมรรคนี่ก็ยังเกิดไม่ได้ ก็คือมรรคสูงสุดอะค่ะก็คือคุณธรรมสูงสุดที่จะไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกอะมันยังเกิดไม่ได้เพราะว่าจะต้องสร้างบารมีเพื่อเป็นพระพุทธเจ้าไงคะเข้าใจนะ แล้วพระสุเมธดาบสเนี่ยสุเมธดาบสเนี่ยกำลังฤาษีท่านเนี้ยกำลัง ทำอย่างนั้นอยู่มีผู้หญิงคนหนึ่งเห็นผู้หญิงชาวบ้านตรงนั้นแหละ ยังไม่รู้จักกันเลย พอเห็นปั๊บก็เห็นผู้ชายคนนี้มีความเป็นคนดีมีความขยันเป็นคนมีคุณธรรมอะไรเงี้ย ก็เกิดความรักขึ้นมาทันทีแล้วก็อธิษฐานว่า ทุกภพทุกชาติขอให้ได้เกิดเป็นภรรยาของท่าน อย่างเงี้ย นะนี่ผู้หญิงอธิษฐานเป็นนะเดี๋ยวคุณลุงทำท่า <laughs> อย่าไปเที่ยวอธิษฐานกับใครนะคุณลุงพอแล้ว <laughs> นะแล้วพออธิษฐานปั๊บนี่ผู้หญิงคนนี้ก็เกิดตายตายเกิดนะเป็นพระนางพิมพาต่อมาไงคะ นั่นแหละ นะจริงๆพระพุทธเจ้าไม่ได้ปรารถนาที่จะต้องมีภรรยาที่ไหนล่ะ <laughs> ทีนี้พอมีผู้หญิงคนนี้แบบจะขอเป็นปริจาคะก็คือเป็นผู้ที่ เสริมบารมีของพระโพธิสัตว์จนกระทั่งได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็สมความตั้งใจอย่างนั้น นะผู้หญิงท่านนี้ก็คือพระนางพิมพาซึ่งต่อมาก็กลายเป็นพระอรหันต์ก็ได้ฟังธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหมือนกันนะคะ เนี่ย นะท่านจริงๆแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยท่านก็ สร้างบารมีของท่านมาเรื่อยๆไม่ว่าจะเรื่องอะไร ทานศีลภาวนาก็คือบุญกิริยาวัตถุ10ท่านก็จะสร้างของท่านมาอยู่เสมอๆไม่เคยขาดอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของที่คุณลุงถาม <laughs> ว่าทำไมพระพุทธเจ้าจึงแบบว่ามี ก่อนที่จะเป็นพระเจ้าเนี่ยเป็นเจ้าชายสิทธัตถะเพราะอะไรจึงยังมีภรรยาอยู่อย่างเงี้ยเพราะว่าตัวตัณหาอุปทานตัวนั้นนะคะมันยังไม่ได้คลาย มันยังไม่ได้คลายออก
ขออนุญาตครับพอดี ที่บ้านโทรมาให้ไปส่งของ
อ๋อ <laughs> เอาได้ค่ะได้
ผมนั่งฟังเพลินๆครับ
เดี๋ยวไว้ค่อยทบทวนเนาะ ได้จ้ะได้
ไม่เป็นไรแต่ว่าให้ส่ง เพราะว่า ตอนที่จะให้ไปส่งก็จะไปด้วยรอไปด้วย
อ๋อจ้ะได้
ไปด้วยยังไงก็ ต้องตัดไฟนะ
ไม่เป็นไร
ตัดไฟ
ดูแลตัวเองนะคะคุณชัย <laughs> อ้าวเนาะอันนี้เอาอีกนิดนึงอีกนิดนึงถีนะมิทะวิจิกิจฉาใช่ไหมคะ มัจฉริยะพูดแล้วกุกุจจะนี่ก็คือรำคาญใจเนาะ ตัวรำคาญใจ รำคาญใจในบาปที่ทำไปแล้วแล้วก็บุญที่ยังไม่ได้ทำก็รำคาญใจ หมายถึงว่าเอ๊ะตะกี้ทำบาปไอ้นั่นไปแล้วนะไม่น่าทำเลย หรือว่าบางคนเนี่ยแบบไม่น่าทำน้อยเลยนะ <laughs> ทำบาป
รำคาญนี่เท่ากับหงุดหงิดไหม
รำคาญ หงุดหงิดค่ะก็นี่ไงอยู่ในกุฏเนี่ยอยู่ในกลุ่มของโทสะค่ะ
ตัวเดียวกัน หงุดหงิด
หงุดหงิดค่ะหงุดหงิดงุนง่านรำคาญใจตัวรำคาญก็คือแบบทำให้หงุดหงิดเลยนะฮะ มันทำให้หงุดหงิดอยู่ตลอดเวลาโทสะก็เกิดตลอดโทมนัสเวทนาก็เกิดตลอดอย่างเงี้ยนะ เนาะ บุญที่ยังไม่ได้ทำก็หงุดหงิดเพราะว่างานเขาจบไปแล้วยกตัวอย่างนะงานเขาจบไปแล้วก็เพิ่งจะมาคิดได้น่าจะทำอย่างนี้นะบุญ <laughs> ส่วนถีนมิทะก็คือตัวที่ เสื่องซึมท้อถอยจากอารมณ์ นะทำให้การได้ยินได้เห็นได้ยินได้กลิ่นสัมผัสถูกต้องนั้นนะมีกำลังน้อยลงนะคะวิจิกิจฉาก็คือตัวสงสัยในคุณของพระรัตนตรัยเป็นต้น นะ เนาะอันนี้เดี๋ยว เราพักกันแป๊บหนึ่งเนาะอากาศก็ค่อนข้างอบอ้าว